เมื่อช่วงเช้าของวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงเรียนสมุทรสาครบูรณะ ได้จัดให้มีพิธีไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่มีผลการเรียนยอดเยี่ยม โดยมีดรอนบชุ่มเพ็งพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสมุทรสาครบูรณะเป็นประธาน พร้อมด้วยคณะครูอาจารย์และเด็กนักเรียนทุกระดับชั้นร่วมพิธีค่ะ เริ่มต้นด้วยพิธีสงฆ์ประธานได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและเจิมหนังสือณแท่นบูชา ต่อด้วยการสวดมนต์ สวดคำฉันไหว้ครู และประธานนักเรียนได้กล่าวคำปฏิญาณตน เสร็จแล้วจึงเป็นการไหว้ครูโดยตัวแทนนักเรียนของแต่ละห้อง ที่ได้ตกแต่งพานไหว้ครูมาอย่างสวยงาม และแต่งแต้มด้วยไอเดียความคิดสร้างสรรค์ แต่ไม่ได้ละทิ้งใจความสำคัญนั่นก็คือ การบูชาพระคุณครูบาอาจารย์ เสร็จแล้ววงโยธวาทิตได้บรรเลงเพลงพระคุณที่สาม ต่อด้วยการมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่มีผลการเรียนยอดเยี่ยมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะยังมีอีกหลายโรงเรียนที่ได้จัดพิธีไหว้ครูขึ้น หลายแห่งก็ได้มีการจัดประกวดพานไหว้ครู เพื่อให้เด็กได้ใช้ความสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ ถ่ายทอดออกมาบนพานไหว้ครูค่ะ